สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาไปดูแนวทางการล้างแอร์นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะล้างแอร์เองนะครับ อยากจะล้างแอร์ให้เป็น คลิปนี้มีคำตอบครับ สามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ เราไปดูวิธีการล้างกันเลยนะครับ
อันดับแรกนะครับ อย่าลืมสับเบรกเกอร์แอร์ลงนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการทำงานของเรานะครับ ต่อมานะครับให้เราถอดบานสวิง มันจะมีสลักอยู่ตรงกลางนะครับ ให้เราถอดสลักตรงกลางออกมาครับ เมื่อดึงสลักออกมาแล้วเราก็ถอดบานสวิงออกมาได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ดึงฝาปิดครอบน็อตออกมานะครับ เราจะเจอน็อตทั้งซ้ายทั้งขวานะครับสองตัว น็อตตัวสองตัวนี้จะทำหน้าที่ยึดหน้ากากแอร์อยู่นะครับ ให้เราขันน็อตออกมาเลยครับ ค่อยๆดึงหน้ากากแอร์ออกมานะครับ ทีนี้เนี่ยให้เราทำการถอดมอเตอร์บานสวิงครับ ตรงนี้ก็จะมีน็อตยึดสองตัวตัวเล็กๆนะครับ อันนี้ค่อยๆถอดนะครับ ระวังน็อตมันจะหล่นหายนะครับ ต่อไปครับ ถอดชุดถาดรองน้ำทิ้งครับ ตรงนี้ให้ดึงลงมาตรงๆนะครับ ด้านขวามือของผมเนี่ย มันก็จะมีจุดเดรนน้ำทิ้ง ที่มันจะไหลทิ้งออกไปสู่ข้างนอกนะครับ ตรงนี้มันจะมีสลักยึดอยู่ ค่อยๆแกะนะครับ ระวังหัก มาถึงตรงนี้นะครับ เราจะเห็นความสกปรกได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยตัวที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ที่ฝุ่นจับเยอะๆเนี่ยก็คือตัวพัดลมแอร์หรือเจ้าตัวพัดลมกรงกระรอกนะครับ และด้านขวามือครับที่เป็นรูตรงนี้มันไม่ได้หักนะครับ แต่เขาตั้งใจทำเพื่อให้มันเป็นรูไว้เพื่อให้เราเนี่ยใช้ไขควงเนี่ยเข้าไปคลายน็อตน็อตที่มันล็อกกับแกนมอเตอร์พัดลมครับ อ่าเพื่อที่จะสามารถถอดเจ้าตัวพัดลมกรงกระรอกเนี่ยออกมาทำความสะอาดได้ครับ อันนี้คลายครับ ไม่ต้องถอดน็อตออกมานะครับ แค่คลายอย่างเดียวก็พอ ต่อมาให้เราทำการไขน็อตสามตัวนี้ออกมาครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ น็อตสามตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ยึดแผงคอยล์เย็นกับโครงสร้างแอร์ไว้นะครับ หลังจากนั้นให้เราอ้าแผงคอยล์เย็นออกมาครับ เพื่อให้มีพื้นที่ให้เราสามารถดึงเจ้าพัดลมกรงกระรอกออกมาทำความสะอาดได้ครับ ยกแผงคอยล์เย็นขึ้น และดึงเจ้าตัวพัดลมแอร์ออกมาตรงๆครับ ดึงไปทางด้านซ้ายมือ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราเอาเจ้าตัวพัดลมนี้ไปล้างครับ ต่อไปเป็นวิธีการห่อหุ้มครับ เราถุงพลาสติกที่เรามีอยู่เนี่ยครับ ไปห่อหุ้มแผงวงจรนะครับ ระบบไฟฟ้าของแอร์เนี่ย ให้มันมิดชิดนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำที่เราฉีดตอนล้างแอร์เนี่ย มันกระเด็นเข้าไปในระบบไฟฟ้าระบบวงจรแผงวงจรของแอร์ได้นะครับต่อมาใช้ผ้าใบคลุมล้างแอร์นะครับ คลุมให้มิดชิดเลยนะครับ เราจะทำการฉีดทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ ตัวแผงคอยล์เย็นนะครับ เพื่อให้ขี้ฝุ่นที่มันเกาะตามร่องหรือรูของแผงฟินคอยล์เนี่ย ให้มันออกไปให้เยอะที่สุดครับ คลุมให้ได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เราจะเหลือรูเอาไว้ฉีดหน่อย ข้างบนเนี่ยเราก็ต้องคลุมนะครับ เพื่อที่ว่าน้ำมันจะไม่กระเด็นออกไปข้างนอก ตอนที่เราฉีดย้อนขึ้นไปต่อไปมาดูเจ้าพระเอกของเรานะครับ ปั๊มน้ำแรงดันสูง ของผมเป็นแบบ แปดสิบ บาร์นะครับ เราจะมาปรับหัวฉีดของมันก่อนนะครับ อ่า ปรับหัวฉีดให้ออกมากว้างๆสักนิดนึงครับ วิธีการฉีดนะครับ ก็คือให้ฉีดในลักษณะที่ขึ้นลงนะครับ ฉีดขึ้นลงขึ้นลงให้ไปตามร่องฟินคอยล์ครับ อ่า เราไม่ควรฉีดแบบไปทางแบบไปซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้ครับ เพราะว่าถ้าเราฉีดแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะทำให้เจ้าตัวฟินคอยล์มันล้มได้นะครับ แต่ถ้ามันล้มเยอะๆเนี่ย แอร์เรามีปัญหาแน่นอนครับ ให้เราฉีดด้านบนลงมาครับ แล้วก็ฉีดด้านในย้อนขึ้นไป ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ จนทั่วแผงคอยล์เย็นเลยนะครับ แล้วก็เอาให้มั่นใจนะครับว่าฝุ่นที่มันเกาะติดตามร่องฟินคอยล์ตรงแผงคอยล์เย็นของเราเนี่ย มันออกไปเยอะที่สุดแล้วนะครับ เอาให้สะอาดอย่าลืมฉีดน้ำเข้าไปในท่อน้ำทิ้งด้วยนะครับ เพื่อเอาเศษฝุ่นที่มันค้างท่อเนี่ยออกไปให้หมด ทีนี้วิธีการทำความสะอาดนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ ตามชอบตามสะดวกนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบผมเนี่ย ผมจะฉีด ฉีด ฉีดอัดเข้าไปอย่างนี้ครับ เพื่อที่ว่ามันสะดวกและรวดเร็วครับ หลังจากฉีดทำความสะอาดหมดทุกชิ้นแล้วครับ ใครจะเป่าให้แห้งก็ได้นะครับ ใครจะเอาไปผึ่งลมก็ได้นะครับ แต่ไม่ต้องถึงกับตากแดดหรอกนะครับ ผึ่งลมให้แห้งพอ ถ้ามีเวลาเหลือพอก็ผึ่งลมไว้ แต่ถ้ามีเวลาจำกัดก็ถ้ามีตัวโบโวด้วยก็เป่าให้มันแห้งไปเลยครับ เสร็จครับ ขั้นตอนการอัดฉีด เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำความสะอาดคอยล์ร้อนด้านนอกกันเลยครับ แผงคอยล์ร้อนด้านนอกเนี่ยก็ต้องทำความสะอาดไม่แพ้กับแผงคอยล์เย็นด้านในเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำความสะอาดของมันกันครับ ให้เราแกะฝาและแกะน็อตยึดโครงสร้างของตัวพัดลมระบายความร้อนออกมาให้หมดเลยครับ วิธีทำความสะอาดแผงคอยล์ร้อนของผมเนี่ยก็คือผมจะถอดยกไปทั้งพัดลมเลยครับ ก็เลยทำให้มันมีพื้นที่ในการทำความสะอาดเจ้าแผงคอยล์ร้อนเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ ที่ฐานพัดลมเนี่ยมันจะมีน็อตยึดอยู่สองตัวครับ ถอดออกด้วยนะครับ ถอดเรียบร้อยแล้วยกพัดลมออกมาทั้งตัวเลยครับ แผงวงจรเนี่ยก็ปิดให้ดีนะครับ จะคุมจะปิดก็เอาให้ดีนะครับ อย่าให้น้ำเนี่ยมันกระเด็นเข้าไปได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับว่าเราจะมีพื้นที่ในการฉีดทำความสะอาดเจ้าแผงคอยล์ร้อนเนี่ยได้ดีมากกว่าเดิมครับ เพราะมันไม่มีเจ้าตัวพัดลมอะครับ มาขวางทางในการทำความสะอาดของเราแล้วครับ วิธีฉีดเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ฉีดทั้งด้านนอกและด้านในเข้าไปเลยนะครับ เมื่อทำการล้างอัดฉีดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทำการประกอบเข้าที่เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับว่าชิ้นส่วนไหนอยู่ตรงไหน น็อตตัวไหนไขตรงไหนบ้าง ใส่เข้าไปให้หมดนะครับ ให้ครบทุกตัวขั้นตอนนี้ครับ เป่าให้เจ้าตัวแผงคอยล์เย็นเนี่ยมันแห้งครับ ให้น้ำมันออกไปให้เยอะที่สุดครับ ตรงนี้ถ้าใครไม่มีโบโวเป่าลมเนี่ย ก็หาผ้ามาซับๆตรงฟินคอยล์ด้านล่างได้นะครับ แล้วก็หาผ้ามาเช็ดด้านในเบ้าพัดลมกรงกระรอกครับ เอาให้แห้งสนิทเลยนะครับ ถ้าลองทำตามขั้นตอนนี้แล้วเนี่ย แอร์ของเพื่อนๆเนี่ยสะอาดเหมือนใหม่แน่นอนครับ มาดูวิธีใส่พัดลมกรงกระรอกกันครับ แล้วก็อ้าเจ้าตัวแผงคอยล์เย็นขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปให้ตรงกับแกนมอเตอร์พัดลมครับไขน็อตยึดแกนมอเตอร์ครับ ไขให้แน่นนะครับ แล้วก็ใส่น็อตสามตัวครับ อย่าลืมจุกยางนะครับ จุกยางดำๆ จุกยางสีดำเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ไปล็อกแกนเจ้าพัดลมกรงกระรอกอีกฝั่งหนึ่งครับ ด้านซ้ายมือของผม ยึดน็อตแผงคอยล์เย็นครับ สามตัว ใส่ชุดฐานรองน้ำทิ้งครับ ให้เราต่อท่อน้ำทิ้งเนี่ยให้เข้ากันก่อนนะครับ แล้วค่อยดันฐานรองน้ำทิ้งขึ้นไปครับ มันจะเข้าล็อกกันพอดี ต่อมาใส่มอเตอร์บานสวิงเข้าไปครับ แล้วก็ยึดด้วยน็อตตัวเล็กๆสองตัวครับ เสร็จแล้วใส่หน้ากากครับ แล้วก็ตามด้วยการยึดน็อตล็อกหน้ากากครับ อ่า ใส่หน้ากาก เอาให้ตรงสลักนะครับ ให้ตรงล็อกของมัน แล้วก็ยึดน็อตเข้าไป ตรงนี้นะครับ จะบอกได้เลยว่าการล้างแอร์เนี่ยครับ ก็คือมันไม่ได้มีความซับซ้อนยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ แค่ให้เราทำตามให้ถูกขั้นตอน เรียงระดับขั้นตอนการทำให้ถูกนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็สามารถทำการล้างแอร์เองได้นะครับ ไม่ต้องจ้างช่างมา และที่สำคัญนะครับ เงินเราก็ไม่กระเด็นออกจากกระเป๋าด้วย หลังจากที่เราใส่บานสวิงเสร็จเรียบร้อยครับ ให้เราใส่ฝาครอบน็อตครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดแอร์ลองดูกันเลยครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองล้างแอร์เองให้เป็นนะครับ อยากจะลองทำ ผมขอใจช่วยนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆมีความตั้งใจและใส่ใจกับมันนะครับ ความสำเร็จมันก็อยู่ไม่ไกลนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนที่มีความตั้งใจจริงนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิธีการล้างแอร์นะครับ วิธีการถอดประกอบ ถ้าเกิดว่าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ